อาดีฟครับ วันนี้อาดีฟจะมาทำอะไรครับ อ๋อ แจกของพนักงานแม่เหรอ เนื่องในวันปีใหม่ แจกของปีใหม่พนักงานแม่ อ่ะเดี๋ยวอาดีฟกับเดลช่วยแจกนะครับ ครับ โอ้วันนี้น้องอเดลกับแม่น้องอเดลจะแจกของพนักงาน ของแม่นะครับ อ้าว น้องอเดลแจกเลย เออ อเดลเร็วแจกอาดีฟมาแจกของเร็วเร็วดีฟเร็วมา พนักงาน พนักงานแม่พนักงานแม่ มาเลยมาเลย มามา มาขึ้นมา แจกของขวัญปีใหม่พนักงานนะครับ มาเลยแจกเลย
นุ่นนะนุ่น
อ้าว เหลือใครเหลือใคร
เหลือใคร
เหลือ
ไปเรียก
เหลือ เหลือพี่เปิ้ลกับตาแตนใช่ไหม
อเดลไป
แจกขนมเปี๊ยะด้วยแจกขนมเปี๊ยะด้วย
อเดลไปให้ยาย
อ่าขนมเปี๊ยะด้วย
เอาไปให้ยาย
เอาขนมให้พี่กุ้งดิเอาขนมให้พี่กุ้ง เอาขนมให้พี่กุ้ง
พี่นุ่นนะ พี่นุ่นมารับขนมเปี๊ยะหน่อย
เอาขนมเปี๊ยะมาให้พี่นุ่นหน่อย
เอาไปให้ยาย
ปีใหม่นะครับแจกของพนักงานของแม่
แต่จะจะยกไหวปะ
น้องอเดลเป็นคนแจก
ให้ยายเลยไปนู่นนู่น
อ่า ปีนี้เฮงๆรวยๆนะครับ